ช่วงนี้มีหลายคนนะฮะที่ถามคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของความกลัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลัว การพูดในที่สาธารณะ กลัวสัตว์บางชนิด กลัวอะไรแปลกๆนะครับ หรือกลัวอะไรที่มันไม่ควรจะกลัวนะฮะซึ่งเราจะไม่ไปตัดสินนะฮะว่ามันประหลาดแค่ไหนนะฮะ เพียงแต่เราจะมารับรู้ความจริงกันว่า ความกลัวเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะก้าวข้ามได้ และแน่นอนครับคำถามต่อไปคือก้าวข้ามอย่างไร อันนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญที่อยากจะให้เป็น หัวข้อของวิดีโอนี้นะฮะ ความกลัวทุกชนิดเนี่ยจะถูกก้าวข้ามได้ด้วยสิ่งเดียวเท่านั้นครับ คือการเผชิญหน้ากับมัน แน่นอนว่าความกลัวเนี่ยสามารถที่จะถูกทำลายหรือแก้ไขได้ด้วยหลายๆเทคนิคนะครับ บางคนก็บอกให้ไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น ซึ่งผมไม่เถียงนะมันก็อาจจะมีหลายวิธี มันมีหลายประตูหรือหลายเส้นทางที่จะนำไปสู่ destination หรือว่าจุดหมายเดียวกันเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรรวมทั้งเรื่องความกลัว แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันสามารถถูกนำออกไปจากสมการแก้กลัวได้ คือความจริงที่ว่าความกลัวจะถูกลด หรือมันจะหายไปก็ต่อเมื่อเรา เดินเข้าหามัน มันไม่เคยลดจากการที่เราหนีมันนะครับ เอาล่ะ ผมจะมีตัวอย่างให้ดูหลาย ๆ แบบนะฮะ คือความกลัวเนี่ย ผมอยากจะเทียบให้ฟังเหมือนกับเป็นปีศาจชนิดหนึ่ง ซึ่งปีศาจชนิดเนี่ยมันมีลักษณะนี้ฮะ คือมันจะอยู่ไซส์หรือขนาดของมันเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณกำปั้นเดียวเท่านั้น แต่หลังจากเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราหลับตาเนี่ยมันจะบุ้ม มันจะขยายตัวขึ้น แล้วเมื่อเราหันหลังหนีมันเนี่ยมันจะขยายขึ้นอีก ยิ่งเราวิ่งหนีมันนะคราวนี้ มันใหญ่เท่าโลกเลยฮะ ใหญ่คับใจอ่ะ ใหญ่คับใจจำไว้นะคำนี้ ยิ่งเราหนี ยิ่งเราเดิน ยิ่งเราหันออก ยิ่งเราหลับตา ยิ่งเราปฏิเสธ ยิ่งเราปัดมันออกไป ความกลัวจะขยายใหญ่ นี่คือลักษณะของปีศาจแห่งความกลัว มันเหมือนกับหมอกควัน ที่แบบมันพุ่งขึ้นสูงแล้วแบบดูแบบโอ้ดูน่ากลัวมากฮะดูจากไกลๆแบบโอ้นี่มันควันอะไรดูมันดูนะฮะหมอกแบบโอ้เต็มไปหมดแต่พอเดินเข้าไปฮะ พอเดินเข้าไปปุ๊บ ไม่มีอะไร เดินเข้าไปในหมอกเอามือปัดหมอกมันปัดไม่ได้เลยฮะมันไม่มีแก่นสาร ความกลัวเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษคำหนึ่งผมชอบมากเขาบอกว่า fear is nothing but an emotion นะครับเมื่อเราเข้าไป ผมจำได้นะ fear is but a layers of fear being afraid of itself นะครับมันจะงงนิดนึงแต่ผมอธิบายให้ฟังก็คือเขาบอกว่าความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยนอกจาก ความกลัวนั่นแหละ ที่มันกลัวตัวของมันเองทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันไปนะครับ ยิ่งเราหนีมันก็ยิ่งนอกครับมันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นยิ่งเราสมมุติว่าครั้งแรกที่เราขึ้นไป พูดบนเวทีสาธารณะหรือแม้เราไม่เคยขึ้นไปพูดก็แล้วแต่นะฮะแล้วเราก็สร้างภาพขึ้นมาว่าโอ๊ยตอนแรกความกลัวมันบอกแล้วเท่ากำปั้นแต่เราสร้างภาพขึ้นมาแล้วโอ๊ยไม่เอาไม่เอาหนีมันไม่อยากทำไม่เอามันดูกลัวครั้งแรกที่เคยทำเคยโดนว่าเคยโดนด่ามาคราวนี้มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วพอเรายิ่งไม่ทำเรายิ่งปฏิเสธเราก็ยิ่งกลัวแล้วมันก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้นแล้วพอเราไม่เคยฝึกเราก็รู้สึกว่าเราก็ยิ่งทำไม่ได้แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็วิ่งหนีมันแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นพอคนมาเชิญเราไปพูดเราปฏิเสธเราก็เลยไม่เคยได้ก้าวข้ามความกลัวแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเป็นอย่างนี้ครับวงจรเป็น vicious circle หรือวงจรอุบาทเป็นความกลัวที่กลัวตัวของมันเองทับซ้อนเหมือนหัวหอมอะที่มันเป็นหัวหอมหลายๆไอเปลือกหลายๆชั้น ต่อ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 ซ้อนกันแต่พอปลอกปอกหัวหอมไปนะฮะสุดท้ายจะหาเม็ดจะหาแก่นหัวหอมฮะไม่มี หาไม่เจอนะครับหัวหอมไม่มีแก่นเหมือนความกลัวมันสร้างทบกันขึ้นมาจากจิตใจและความคิดของเราเอง ถ้าถามว่าถามให้ลองชี้ไปนะฮะว่าเฮ้ยความกลัวอยู่ตรงไหนอะชี้สิ คุณอาจจะชี้ว่าสมมติคุณเป็นคนกลัวดอกไม้นะฮะ บ้าดีเนอะคงไม่มีคนกลัวดอกไม้นะฮะพอดีผมเห็นดอกไม้ตกอยู่ตรงพื้นสมมติคุณเป็นคนกลัวดอกลั่นทมเงี้ย ผมถามว่าคนที่กลัวดอกลั่นทมอ่ะถ้าผมถามให้เขาชี้ว่าความกลัวอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วเขาชี้ที่ดอกลั่นทมอ่ะมันผิดหรือถูก มันผิดถูกไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอกลั่นทมไม่ได้มีความกลัวอยู่อย่างผมเนี่ยไม่ได้กลัวดอกลั่นทมผมก็เอามาติดหูได้เพราะผมไม่ได้กลัวมันเพราะฉะนั้นดอกลั่นทมไม่ได้มีความกลัวอยู่ในตัวของมันมันก็เป็นแค่ดอกลั่นทม ความกลัวที่แท้จริงของคนที่กลัวดอกลั่นทม อยู่ในหัวของเขาเองถูกไหมครับอยู่ในสมองเขาเองความกลัวเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยความคิด ทำไมคนที่นอนหลับอยู่ต่อให้เขากลัวหอยทากนะครับสมมติคือผมเป็นคนกลัวหอยทากไง แล้วผมก้าวข้ามมันมาได้นะฮะด้วยการเผชิญหน้ากับมันนี่แหละสมมุติว่าคุณเป็นคนกลัวหอยทาก แล้วมีคนหอยทากเป็นคนนำหอยทากไปวางไว้ตรง พุงของคุณตอนที่คุณนอนตอนนั้นคุณหลับสนิทเลยถามว่าคุณจะกลัวไหม ไม่กลัว เพราะฉะนั้นความกลัวอยู่ในหอยทากหรืออยู่ในความคิดของคุณ มันอยู่ในความคิดนะครับเพราะว่าพอเราตื่นขึ้นมาแล้วเราเห็นหอยทากที่อยู่บนพุงเท่านั้นแหละโอ้ นะฮะวิ่งกรี๊ดหัวใจจะวายตายน้ำลายไหลน้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลฉี่แตกนะครับเพราะว่าพอเราตื่นปุ๊บความคิดเกิดพอความคิดเกิดความปรุงแต่งอะไรมากมายโอ้มันเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นความจริงที่เราต้องจำไว้เสมอจนวันตายคือความกลัวมีอยู่ในความคิดเท่านั้น เท่านั้น คุณหยุดคิดได้หรือคุณคิดน้อยลงได้เมื่อไหร่ความกลัวจะลดลงเองโดยอัตโนมัตินั่นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองคือทุกครั้งที่คุณเผชิญหน้ากับมันเผชิญหน้าความกลัวความกลัวจะตัวเล็กลงบอกแล้วว่าจากความกลัวที่ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อเราตัดสินใจอย่างเช่น แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนนะฮะตอนที่ประมาณอยู่มัธยมเนี่ยพูดไม่เก่งนะพูดบนเวทีพูดอะไรโดนด่าโดนรุ่นพี่ว่าเป็นตัวถ่วงเป็นอะไรมากมายสารพัดก็เลยกลัวการพูดบนที่สาธารณะมาตลอดในที่สาธารณะมาตลอด แต่พอเราเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องเผชิญหน้ากับมัน เราก็พยายามเต็มที่ครับเพื่อที่จะพูดให้เก่งให้ได้ แล้วพอเราสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเราสามารถพูดในที่สาธารณะได้ ความกลัวเวทีก็ลดน้อยลง น้อยลง น้อยลง พอเราผิดพลาดมันก็อาจจะกลัวเพิ่มขึ้นมาอีก แต่ความจริงก็คือเมื่อเราเผชิญหน้ากับมันเนี่ย เราจะรู้ว่าความกลัวล้วนเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา และมันลดลงได้ทุกครั้งที่เรายอมที่จะมองหน้ามันจังๆ ลืมตามัน พอเห็นผีวิ่งหนีผีผีวิ่งตามฮะ แต่พอเห็นผีจ้องหน้าผีเดินเข้าไปแกจะเอาอะไรกับฉัน มันไม่คือผีมันฆ่าคุณไม่ได้นึกออกปะฮะคือแต่ผมก็ไม่รู้นะอาจจะมีผีที่ฆ่าคนนึกออกปะแต่หนังผีส่วนใหญ่อะหรืออะไรแล้วแต่ที่เราเคยอ่านมาเรื่องผีอะคนจะวิ่งหนีตลอด คนจะแบบอ๋อ แล้วผีมันก็ยิ่งได้ใจยิ่งตามยิ่งอุ้ยมีลูกน้องมีบ้าบัวคอแตก แต่ถ้าเรากล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัว ไม่ว่าจะ ผีหรืออะไรก็แล้วแต่ มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินเข้าไปเนี่ย ถ้าควันมันอยู่ตรงเนี้ยถ้าหมอกมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราเดินเข้าไปวึบเงี้ย เราเข้าไปอยู่ในหมอกเนี่ย แล้วเรามองหันกลับไปเนี่ย เราจะเห็นทันทีว่ามันไม่มีอะไรเลย หมอกเป็นแค่ สสาร เปล่าโล่งๆ ที่เรากลัวไปเอง ซึ่งเหมือนกับความกลัวทุกชนิด เพราะฉะนั้นการก้าวข้ามความกลัวคือการเผชิญหน้ากับมันเสมอ ค่อยๆครับเขามีวิธีที่เรียกว่า systematic desensitization เป็นวิธีทางจิตวิทยาที่ทำให้เราก้าวข้ามความกลัวโดยการคิดถึงมันในจินตนาการก่อน อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณเป็นคนกลัวการ เข้าไปคุยกับคนคนหนึ่งคนแปลกหน้าแล้วกัน คุณกลัวการคุยกับคนแปลกหน้า แทนที่คุณจะเข้าไปแบบโอ้ยวันนี้ฉันได้ก้าวข้ามความกลัวต้องคุยกับคนแปลกหน้าได้10 คน มันก็เกินไปหน่อยฮะเหมือนคนที่บอกว่าฉันอยากจะวิ่ง100 เมตรให้ได้เหรียญทอง แล้วก็เลยไปลงแข่งวิ่ง100 เมตร ระดับประเทศเลยอย่างเงี้ยแล้วคุณหวังจะชนะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยฉลาดถูกป่ะฮะคุณต้องค่อยๆเริ่มครับ ค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อก็เหมือนจิตใจครับ กล้ามเนื้อกายก็เหมือนกล้ามเนื้อใจ มันต้องถูกค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเริ่มจากการโอเคเผชิญหน้ากับมันในจินตนาการก่อน ฝึกฝน ลองคิดดูนะฮะว่า การที่เราเข้าไปคุยกับคนแปลกหน้านะครับ หรือการสมมุติว่าเราเป็นคนกลัว เราเป็นคนกลัวงูเราก็ลองคิดภาพงูดู เอาตัวเล็กๆก่อนก็คิดมันไปนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วมองเข้าไปในจิตใจของตัวเอง อย่าไปหนีครับ อย่าไปหนี ยิ่งหนีความกลัวยิ่งตัวใหญ่ ความกลัวกินการกลัวเป็นอาหารนะครับจำไว้ พอคิดถึงมันแล้วก็เข้ามาดูในจิตใจของตัวเอง จำไว้นะครับ นี่คือกุญแจเลยก็คือว่า เวลาที่เรากลัวอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปคิดถึงสิ่งที่กลัว แต่ให้กลับมาดูที่ตัว คล้องจองด้วยนะเดี๋ยวผมเอาไปทำคำคมดีกว่าอย่าไปคิดเมื่อกลัวอย่าไปคิดถึงสิ่งที่กลัวให้กลับมาดูตัวของเราเองและเราจะเห็นครับว่าสิ่งเดียวที่สร้างความกลัวขึ้นมา คือตัวของเรา ไออารมณ์ต่างๆไอท้องมวลหัวใจเต้นแรงเหงื่อม่านตา ถ้าเรา ผ่อนคลายมันอย่างเงี้ย ครับ เราทำให้ทุกอย่างมันเหมือนกับตอนที่เรากล้าหาญนะครับ หายใจลึกๆทำหน้านิ่งๆทำตัวให้มันสบายๆผ่อนคลายสังเกตว่าทุกอย่างมันจะตึงเวลาเรากลัวผ่อนคลายมันทำให้เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่กล้าหาญแล้วแล้วเราจะเห็นเองครับว่าส่วนใหญ่ความกลัวของสมองเกิดจากการที่มันคิดว่ามันไปได้รับสัญญาณจากร่างกายว่า <coughs> ร่างกายเรากลัวอย่างเงี้ยสมองมันก็เลยแบบกลัวเนี่ยแค่ผมทำแค่นี้ผมรู้สึกกลัวแล้วนะเนี่ยแค่ผมทำแบบทำแซงทำมันกลัวเมื่อกี้ที่ทำให้เห็นนะสมองมันก็ เริ่มรู้สึกกลัวตามเพราะว่าสมองมันจะรับ feedback หรือรับผลกระทบจากร่างกายของเราเนี่ยเสมอนะครับเขาเรียกว่า biofeedback นะครับทางภาษาจิตวิทยาแต่ถ้าเรา ทำลักษณะให้เหมือนตอนที่กล้าหาญแล้ว คนที่กล้าหาญคือนิ่ง สงบ หายใจลึกกล้ามเนื้อผ่อนคลายพร้อม ยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ใจเย็นๆตาผ่อน กล้ามเนื้อทุกส่วนพร้อมตื่นตัว รับได้ทุกอย่าง เมื่อเราทำแบบนี้สมองของเราจะเฮ้ย เรากล้านี่หว่าเฮ้ยเราพร้อมนี่หว่า แล้วสารที่หลั่งออกมาในสมองที่เรียกว่าอะมิกดาลาหรือเป็นสมองเม็ดถั่วที่ใช้ควบคุมความกลัวเนี่ยมันจะหลั่งออกมาน้อยมากหรือไม่หลั่งออกมาเลยครับ นี่คือความจริงที่เราไม่รู้เกี่ยวกับความกลัวซึ่งขอสรุปไว้อีกทีนะฮะ เดี๋ยววิดีโอนี้จะยาวเกินไปแต่บอกแล้วเรื่องความกลัวนี่พูดได้ทั้งวันนะมันเป็นเรื่องสำคัญมากแต่โดยสรุปคือ 1. จำไว้ว่าความกลัวมีอยู่ในแค่ในความคิด 2. ความกลัวจะหายไปหรือลดลงได้ด้วยการเผชิญหน้ากับมันเท่านั้นและค่อยๆเผชิญหน้าไม่จำเป็นต้องหักดิบครับค่อยๆทำไปทีละขั้นค่อยๆทำให้ตัวเองหายกลัวแล้วเราจะดีขึ้น และ3สุดท้ายคือ ถ้าเราทำร่างกายของเราให้เป็นเหมือนกับร่างกายที่กล้าหาญเราก็จะรู้สึกกล้าหาญ ถ้าเราทำร่างกายของเราให้เต็มไปด้วยความกลัวให้รู้สึกเหมือนตอนที่เรากลัวเราก็จะรู้สึกกลัวไปด้วย หน่วยไม่ใช่ กองทัพสปาร์ตันเนี่ยนะของเรื่อง 300 หลายคนอาจจะเคยดูนะครับพวกสปาร์ตันนะครับเขามีเคล็ดลับที่เรียกว่าการตัด ฟีโบคลิคลอสฟีโบแปลว่าความกลัวคลิคลอสแปลว่าวงจรนะครับการตัดความกลัวของเขาเนี่ยก็คือการฝึกทำให้ร่างกายหายกลัว กองทัพสปาร์ตันนี่มาจากหนังสือเรื่อง Gates of Fire นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่หนังเรื่อง 300 เอาไปทำอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าหน่วยกองทัพสปาร์ตันเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองหายกลัวและเป็นนักรบที่แข็งแกร่งได้ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัวเลยเพราะคนไม่กลัวเลยคือคนตายครับคนไม่กลัวเลยคือคนที่ไม่มีชีวิตไปแล้วคนทุกคนถ้ายังมีชีวิตอยู่ ต้องมีความกลัวอยู่บ้างแต่เราไม่ทำให้ความกลัวนั้นมาครอบงำจิตใจของเราด้วยการที่เราควบคุมร่างกายควบคุมลมหายใจและรู้ซึ้งถึงความจริงที่ว่าทุกอย่างอยู่ในนี้อันตรายมีอยู่ในโลกแต่ความกลัวมีอยู่แค่ในใจถ้าเรารู้เคล็ดลับ3เคล็ดลับนี้และใช้เคล็ดลับนี้ไปเรื่อยๆรับรองครับว่าไม่ว่าจะเป็นหอยทากไม่ว่าจะเป็นงูไม่ว่าจะเป็นการพูดในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปคุยกับหัวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากลัวมันจะลดน้อยลงทันทีและวันหนึ่งเราจะเข้าใจความจริงที่ว่า ชีวิตที่มีความสุขมากที่สุด ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีความกลัวอยู่เลยแต่คือชีวิตที่สามารถอยู่กับความกลัวได้ โดยเป็นนายเหนือมัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตแบบนั้นครับ โชคดีครับ